สมบัติภายนอกคือสมบัติเงินทองเข้าของไร่นารั้วสวน อืมสิ่ง ก่อสร้างต่างๆเป็นสมบัติภายนอกที่เราต้องอาศัยในเวลาที่มีชีวิตอยู่ สิ่งเหล่านี้ให้มีไม่มีก็ธาตุขันธ์ลำบากมากนี่เรียกว่าสมบัติภายนอกสมบัติภายในคือ บุญกุศลศีลทานที่เราได้สร้างไว้มากไว้มากน้อย นั่นเป็นสมบัติสมบัติสำหรับใจตายแล้วนั่นละจะพยุงใจไปสมบัติทั้งหลายทิ้งเลย สมบัติภายนอกเมื่อร่างกายหมดความหมายลมหายใจขาดแล้วสิ่งเหล่านั้นก็ขาดไปตามๆกันไม่มีสิทธิ์ ไม่มีอำนาจครองกันไปได้แหละสมบัติเงินทองก็ของกองเท่าภูเขาก็มีอยู่อย่างนั้นแหละเจ้าของถ้าทำชั่วก็จมนรกได้ถ้าทำดีก็ไปสวรรค์ได้